คะติดยาแล้วมันทำลายระบบ
อืม
สมอง
ใช
สมอง
จริง
เอ่ อการคิดการพูดการกระทำบางอย่างมันไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนคนปกติแล้วอะแล้วพอได้รับยามาบางคนก็ไม่กินยาด้วยไม่กินยาที่หมอให้และไม่รู้ว่าไปแอบซื้อยามาเสพด้วยหรือเปล่านะคะก็ให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบกันต่อไปเห็นตำรวจมากันหลายนายนี่มันรู้สึกอุ่นหนาฝาคั่งอุ่นใจนะ
ฮะ ใช่ฮะ
อืม
มันรู้สึกดีนะแต่ว่ามีสาวคนหนึ่งคุณผู้ชมเธออายุสิบเก้าปีเท่านั้นเองค่ะเธอบอกว่าสิ่งที่เธอไปแจ้งตำรวจทำไมตำรวจไม่สนใจความเดือดร้อนของลูกผู้หญิงคนหนึ่งเลยเธอบอกว่าในบ้านที่เธอที่อยู่ด้วยกันมีแม่แท้ๆกับพ่อเลี้ยงเธอถูกกระทำมาตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กหญิงอ่ะหกปีที่เธอติดอยู่ในนรกนั้นแม่ก็พยายามช่วยแยกให้แล้วแต่ไม่เป็นผลเลยแต่สิ่งที่เธอคาใจก็คือแจ้งความเท่าไหร่ว่าพ่อเลี้ยงมันจะข่มขืนมีการข่มขู่ทำร้ายจะปล่อยภาพลับด้วยทำไมตำรวจไม่รับแจ้งความไม่ทำอะไรให้เธอเลยค่ะ
คือมันมันไม่มีหรอกครับ
ครบหมดแล้วชัดเป๊ะ
ประเด็นก็คือว่า
อันนี้คือที่มีหลักฐานนะ
ผู้เสียหายเนี่ยหอบหลักฐานมาประเคนให้ตำรวจถึงสภ.
เออ โอ้โห
จนถึงวันนี้ยังไม่มีอะไรคืบ แล้วเพิ่งจะมาบอกว่าเอาเดี๋ยวสอบปากคำดำเนินคดีตามกฎหมายกับพ่อเลี้ยงแน่นอน ก็ตอนที่พี่เอกมาแจ้งด้วยตัวเอง มันต้องเป็นแบบนี้เหรอตำรวจถามจริงๆเถอะอสภ.บางกรวยนะย้ำอีกที
เนี่ย
มันต้องให้คนดังเนี่ยมาช่วยกระตุ้นกระทุ้งกันหน่อยเหรอ ถึงจะสามารถทำงานได้ในเมื่อหลักฐานก็ชัดขนาดนี้
พี่ เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์คันที่ล้มอย่ายอมนะคะ
เออมาช่วยกันชี้มูลความผิดเลย
ใช่ คือตัดมันต้องช่วยกันแล้วนาทีเนี้ย
อืม
ต่อไปร้องตำรวจบ้านไม่น่าจะได้ผลแล้ววะ
คือถ้าตำรวจจะเฉื่อยขนาดเนี้ย
ต้องไปร้องตำรวจพวกหน่วยหน่วยกองปราบอะไรพวกเนี้ย
โอ้โห
โอ้ยคือเขาก็งานเยอะ
แล้ว
พอร้องตำรวจบ้านแล้วแบบ
อยู่แล้วพี่ต้น
แล้วเราเข้าถึงไหมอะ
มีหนมจีน
ไม่
น้ำยาไม่มี
อีกอย่างหนึ่งพวกเราอ่ะประชาชนคนธรรมดาเราก็เข้าใจว่าเราก็แจ้งตามระบบไงแต่พอระบบมันเป็นแบบเนี้ย
อืม
เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยคุณต้องบุกเข้าไปปุ๊บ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 เอามือถือมาเปิดดูมีแชทมีอะไรไหมมีแอบถ่ายเมียลูกตัวเองไหม
เออ
เออ
จบ
มันจะมีอยู่มันจะมีอยู่สองแบบนะที่เราจะเปรียบเทียบเห็นกันชัดเจนคุณผู้ชมถ้าเป็นตาสีตาสาไปแจ้งความกับตำรวจเนี่ยคุณไม่ใช่คนเด่นไม่ใช่คนดังบ้านไม่รวยไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลแจ้งไปเถอะเป็นปียังไม่คืบหน้า
แค่เนี้ย ก็ไม่จบ ไม่คืบ
แต่ถ้าเป็นคนใหญ่คนโตในพื้นที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แจ้งปุ๊บ
รีบไปมันใช่
เออ
พี่บอลอย่ารวมแค่ตาสีตาสาชาวบ้านนี่ประสบการณ์ตรงเคยไปแจ้งความว่ามีคนข่มขู่เหมือนกันว่ามีภาพโป๊ของดิฉันอยู่ในมือถือเขา
เออ
ตำรวจทำได้แค่เฝ้าหน้าบ้าน
เหรอ
หมายไม่อนุมัติให้เข้าไปค้น
อือหือ
ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ปี
อืม
ดิฉันถึงได้บอกไงว่าเข้าใจเข้าใจจริงๆ
ใหม่แล้ว
อืม
เออ
โอ้โหแต่อันนี้เขามีหลักฐานชัดเจนไงพี่กิ้ง
เฮ้ย
พอฟังแล้วมันเหนื่อยแทนอ่ะนะฮะอาฝากด้วยละกันสภ.บางกรวยก็อยากจะให้กระตือรือร้นกับเรื่องพวกนี้ด้วยเพราะว่าตั้งแต่อายุสิบสามอ่ะมันต้องทนมาแบบเนี้ยทนกับพ่อเลี้ยงนะต้องมาทนกับการทำงานของตำรวจอีก
อืม
หรือต้องเปลี่ยนนายก
แล้ว โอ้ย
อุ้ย
เป็นนายกอิงมา action หน่อย
เอาปี เอาปีนี้เลยเหรอ
เอ้า
อ๋อก็ได้เลิกอยู่นะ
เขาเขาทำนายกันแล้วนะ
พฤษภานี้สวก็หมดวาระ
เขาทำนายกันแล้วนะ
รอ
คือคนที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือนายกรัฐมนตรี
เออ
อ๋อ
ถ้าหากจะมีแต่ลุยกู้อย่างเดียวอะยังไม่มีปฏิรูประบบราชการ
อืม
ชาวบ้านก็คงเดือดร้อนกันแบบนี้ต่อเนื่องไปแม้จะเป็นปีใหม่ก็ตามที
เอางี้ หวังได้ไหมล่ะพี่ต้นถ้าเปลี่ยนนายกแล้วเรื่องนี้มันได้รับการปรับปรุงน้องก็อยากหวังนะ
อันนี้ฉันก็เชียร์ให้เปลี่ยนเลย
เออ
ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแล้วมันทำได้อ่ะ
แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วมันเข้าอีหลอบเดิมอ่ะเราก็ต้องมานั่งอ่านข่าวเปล่าๆกระทุ้งตำรวจอยู่แบบเนี้ยมันเหนื่อยนะ
อืม
ไปไหว้หลวงพี่น้ำฝนกับหลวงพ่อพยอม
<laughs> เออไม่ไม่ได้เหนื่อย
ทำบุญเยอะๆจะได้ตายตายแล้วเราจะได้ขึ้นสวรรค์วะแก้ปัญหาด้วยตัวเองไม่ได้แล้ว
เออไม่ได้เหนื่อย ใช่จะบอกว่าไม่ได้เหนื่อยกับการเป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชนหรอกแต่เหนื่อยกับการกระทุ้งให้ตำรวจทำงานอ่ะ
อืม
จริงๆนะทุกคนทำงานตามหน้าที่ของตัวเองเ
ฮะ
อืม
ดี๋ยวพวกเราสบายไง
อ๋อเออ
ไม่มีข่าวอ่าน
เออ
คือคือถ้าเป็นแบบนั้นดี
<laughs> ด
อืม
เรามีข่าวอื่นมากมายหลากหลายแต่ทุกวันนี้มันต้องเป็นเอาข่าวชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนมานำเสนออ่ะเพราะ
ี ค่ะ
ครับ
ว่าชาวบ้านไม่ได้รับการดูแลแก้ไข
คือเราก็อยากจะอ่าน
อืม
ปากเสียงให้ท่านอ่ะ
ข่าวดีๆนะ
สร้างสรรค์เนาะ
จริงเราอยากอ่านข่าวอุ้ยวันนั้นมีคนไปทำความดีตรงนี้วันนี้มีคนไปทำความดีตรงนั้นเอา
ฮะ
อืม
หมดเวลาและยังไม่ทันจะเรียกร้องความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเลยเพราะฉะนั้นปีใหม่ปีนี้คุณผู้ชมเข้าใจตรงการเดือดร้อนตรงไหนมาที่นี่เลยค่ะพวก
อืม
ครับ
เราจะเป็นปากเสียงจะเรียกร้องความยุติธรรมแล้วก็สิ่งที่มันควรจะเป็นให้กับทุกคนเอง
ใช่
อืม
พักครู่เดียวจำหน้าพี่เขาไว้พี่นัทโอนไวเฮ้ยคนนี้ไม่ได้ฉายาอย่างเดียวนะ
โอ้ยจำได้สิ เขาโอนอีก
โอน
โอ้
แล้วเห
จริง
โหฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยและตอนนี้พัฒนาไปอีกก้าวแล้วด้วยจากนัทโอนไวเป็นนัทตีนไว
รอ อ๋อ
อ้าว
ไล่เตะผู้หญิงพรรคก้าวไกล
โอ้โ
เฮ้ย
เตะกันสนั่นหวั่นไหวกล้องวงจรปิดสถานเลยฮะ
ห
ที่ตรงนี้ไม่ได้ที่นี่มันช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ ที่
ยาหม่องตราถ้วยทองใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืดทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองทาถูง่ายๆได้ทุกเจ็บ ยาหม่องตราถ้วยทอง
เมื่ออยู่ที่ทำงานลูกชายของผมทำงานหนักและเมื่อกลับบ้านเขาก็ดูแลครอบครัว เมื่อมีอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ นิวโรเบียนมีวิตามิน บี หนึ่ง บี หก และ บี สิบสอง นิวโรเบียนโปรดอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในเอกสารกำกับยา
ฝันอยากตื่นมาผมสวยแต่ต้องสลาย เพราะผมเสียเปราะขาดร่วง ใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียเปราะขาดร่วงถึง สิบ เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่หงอโชค
ปาร์ตี้สุขใหญ่ใครก็คุ้ม ใหญ่อีก สินค้าปาร์ตี้ของขวัญหนึ่งฟรีหนึ่ง โค้งสุดท้ายกระเช้าสามฟรีหนึ่งถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ สิบเอ็ด วันเท่านั้น รับส่วนลดสูงสุด สองร้อยแปดสิบ บาท ถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โลตัส
ท้องร้องทุกเช้า ต้องขนอโจ๊กสิ ประโยชน์เต็มคำในสองนาที ข้าวหอมมะลิแท้เนื้อสัตว์และวิตามิน ลุยเลย Let's go อิ่มอร่ ลุยต่อในสองนาทีท้องร้องจอกจอกต้องขนอโจ๊ก
พัฒนาการของลูกมีทุกวัน
โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้าโกวันพลัสมี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง สูง วิตามินซี แคลเซียม รวมสามประโยชน์ดีๆในกล่องเดียว โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้าโก
สนับสนุนโดย สาหร่ายเคลือบทอดกรอบสไตล์เกาหลี ว้าว บูก้าชิป ทะลุกรอบความอร่อย สายไฟฟ้าฟูลเลอร์ สบู่เบนเน็ต ซี แอน อี ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับหนึ่ง แปด ปีซ้อน
เจ็ดโมงห้าสิบนาทีกลับมาช่วงนี้ก่อนจะไปเรื่องของพี่นัทโอนไว
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ผันตัวไปเป็นพี่นัทตีนไวแล้วนะฮะ ขึ้นเชียงใหม่กันก่อนนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเชียงใหม่เขาก็จัดเขาดาวกันนี่แหละแต่ว่าเขาดาวไปได้ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับเพิ่งจะเข้าสู่วันที่หนึ่งเนี่ยแป๊บเดียวเองแค่ครึ่งชั่วโมงเที่ยง